ถ้าพูดถึงปืนลูกซองที่ติด scope เนี่ยในเกม PB เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันก็ต้องเป็นซองตัวนี้แหละในณตอนนี้นะที่แบบติด scope เล็งได้ยิงระยะไกลก็โอเคก็แจ่มแมวนะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าผมก็ไม่ค่อยกะจะได้ทำเจ้าซองตัวนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็มีคนคอมเมนต์อยากให้ผมเนี่ยใส่เล่นกับเบเล่สับเร็วนะครับเป็นเบเล่ฟ้า แต่ผมว่าเบเล่ฟ้ามันไม่สุดนะ จริงๆผมว่ามันไม่สุด คลิปนี้ผมก็เลยอยากจะลองเบเล่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเบเล่สีแดงนะครับ อันนี้เพิ่มความแม่นยำทะลุเกราะนะครับ แล้วก็สับไวนะครับผมสับไวมากๆเลย แต่ว่าใส่กระสุนเนี่ยก็จะใส่แบบปกตินะครับ ไม่ได้เร็วนะครับผม ซึ่งผมมองว่าไอ้นี่แหละมันน่าจะแจ่มแมวนะครับ ยิงระยะไกลเนี่ยมันก็น่าจะเวอร์นะครับผม มันน่าจะเวอร์ เพราะฉะนั้นผมก็จะจัดให้น้องเลยละกันนะครับผมใส่ super headgear ไม่สิ ไม่ถึงกับ super headgear นะ ใส่ headgear plus headgear plus ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรามี super headgear แค่วันเดียว <laughs> ในตัวผมมีแค่วันเดียวนะ เพราะว่าจะใส่ super headgear เนี่ยมันต้องเล่นแบบคุ้มๆหน่อยนะครับผมเนี่ยมีแค่วันเดียวเองนะครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้จะไม่พูดเยอะนะครับ เราจะไปลุยกันเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามช่อง taplaygame ด้วยนะครับผมจัดไปเดี๋ยวคลิปนี้เราจะ comeback เจ้าซอตัวนี้อีก นี่ผมมีเบเล่สับใบเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งค่าก่อน <laughs> เวลาตั้งค่าอย่างเงี้ยสับสนของผมอย่างเงี้ยมันเวลายิงเนี่ยผมตั้งเป็นเล็งเป็นปุ่ม alternate ใช่ปะล่ะมันก็เอาจริงถามว่ามันกดยากไหมมันก็ลำบากอยู่นะทำเป็นเล่นไปนี่ <laughs> วิห้องนี้นี่คือเสียงสไนลั่นจังวะแบบ <laughs> อย่าขอโทษเฮ้ยขนาดนี่พอเราใส่ไปนี่ช่วยสับไวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจ็บแมวครับผมอุ้ยเดี๋ยวระยะไกลมันต้องมีคนโดนแบบ มันต้องมีคนตายโดนยิงตายระยะไกลแน่นอนนะครับ
Triple kill. Chain killer.
ใจเย็นกับน้อง <laughs> เดี๋ยวเล็งแน่ก็ดูแป๊บนึงแต่ตอนนี้สถานการณ์มันบีบบังคับไม่ค่อยอุ้ยโอ้โหหน้ากากเด้งบ้าไปแล้ว
Headshot. Chain killer.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรนี่
Chain killer.
นี่พอเล็งนี่คือแบบสุดยอดเลยนะเบเล่ตัวนี้มันเพิ่มความแม่นยำไงคนดูนึกออกไหมแม่งเข้าหัวแม่ง headshot อะ you know เลยเมื่อกี้headshot อะ you know นะเอาร้อยเฮ้ยแบ่งให้ผมบ้างสิเจ็บเจ็บโอ้โหเรียบร้อยฮะแต่ไม่เป็นไรฮะคนดูฮะเดี๋ยวเราเน้นส่องไกลหน่อยไหมส่องไกลหน่อยนะเดินไปลุยยังไงลูกซองมันก็เป็นปืนที่แบบมันสุดยอดอยู่แล้วคนดูนึกออกปะเฮ้ยไอเชี่ยมันยิงโดนแบบโคตรเบาเลยล่ะเฮ้ยกระสุนลูกซองผมมันโดนแบบ โอ้โห มันก็ใช้ได้นี่หว่า <laughs> ลั่นหัวดีจังวะ โอ้ย
Chain headshot.
เอาว่ะก็ดูถ้ามันเล่นไปมันสุดยอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด มันต้องอย่างนี้สิ นี่แน่นี่โอ้ยโอ้มาตรงนี้แล้วเหรอ ไหนมาวัดกันหน่อยเร็ว มา โอ้โหที่เจ็ดเฮ้ยยิงแรงจังวะ ที่เจ็ดยิงแรงมากอะนะ เฮ้ยยิงกูแป๊บเดียวล้มเลยเนี่ย
Chain kill.
นี่ หลับคู่ ไปเกิดไปเฮ้ย ถ้ากูยิงระยะนี้ตายนี่กูหายนะไม่โดนเลยนะ <laughs> ไม่โดนเลยนะ ไม่ได้ครับมันไกลเกินนะถ้ายิงระยะนั้นตายนี่คือลูกซองมัน เวอร์มากนะจริงๆนะ นี่
Chain killer.
มาดิ มาดิมาดิ <laughs> เอาจริงๆถ้าเทียบกับซอไซก้าที่ผมทำคลิปรีวิวไปที่มันยังไม่เข้าไทยเอ้ยที่มันยังไม่เข้าคลังในเซิร์ฟไทยเราอะ แต่พูดตรงๆนะผมเลือกซอตัวนี้นะ ไม่ใช่อะไรแม่งแบบ มันไม่เหมือนตัวนั้นเนี่ยตัวนั้นแม่งยิงแล้วดีดยิงแล้วดีดกูจะอ้วก ตัวนี้เขาเป็นมิตรกับคนเล่นหน่อยโอเคนะ นี่ บังอาจมันหลุดเข้าบ้านฉันคนนี้ยังงั้น
Helmet protection.
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะลองสับไวๆนะคนดูมันอาจจะแบบว่าดูแบบขัดใจหน่อยนะ โอ้โหแตกนะฮะ โดดนะน่าเจ็บนะน่าเจ็บนะน่าโดดไปขึ้นปะ ช่างแม่งมาแล้วกันไม่ต้องโดดแล้วกันดู อย่างนั้นเหรอจ๊ะ Headshot อะ you know แม่งยิง ระยะไกลนี่คือแบบ ไม่ไกลมากอะเมื่อกี้กลางๆอะหัวแม่นๆเลยอะคนดูแม่งหัวเลยนะ มาครับ เนี่ยแหละด่านนี้แหละได้ส่องกันแน่นอนไกลๆ ค่อยๆเดินแล้วกันเดี๋ยวตกแบบนึง มา อุ้ยพี่อุ้ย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 โอ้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 ใจเย็นๆอุ้ยแม่ เฮ้ย โอ้โห กูรอดได้ไงเนี่ยอันนี้ผมเปิดตัวย้อมสีมาเล่นนะคนดูเพราะว่ากระสุนจะได้แบบเล่นแบบ จูใจนะครับผมจะได้จูใจและจูจันนะครับผมจะได้จูจันไปเดี๋ยวเรามาหาส่องระยะไกลดีกว่ามาดูนะ หาส่องระยะไกลดีกว่าแล้วทำไมฝั่งตรงข้ามมันขาดไปสองวะฝั่งโน้น รอ อันนี้ มาดิ
Headshot.
เฮ้ยยัดเป็ดเอาดิ ลั่นหัวอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ยิงกันยับเลยเฮ้ย ว่าโดนหัวเฉยนะครับแต่ก็ต้องระวังธนูให้ดีนะครับเดี๋ยวจะโดนพี่ธนูเล่นงานเอาเลยครับ เฮ้ย จะเอ๊ะโอ้โหเรียบร้อยกูว่าแล้ว นี่อันนี้ผม 3-1 เพียวๆนะครับไม่มีการตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวดู มา มันต้องเล่นแบบ quick scope เว้ยเล่นซองตัวนี้ <laughs> มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมันก็ไม่จำเป็นหรอก อะไร นี่เดี๋ยวก่อน แน่น อะไรวะ
Double kill.
ไง เดี๋ยวจะหาแบบเฮ้ยเล่นแบบว่าโอ้โหแม่งมี scope มีอะไรไหมเล็งยิงทำไมไม่ใช้วะ <laughs> เนี่ยเพียวๆเลย โอ้โหไม่เพียวแล้วมาข้างหน้ากูมา ธนูมาเปล่า เฮ้ยธนูมาจริงว่ะก็ตายครับคนดูครับตายฮะเจอของเกมนี้ก็ตายเอาเถอะตานี้ก็ ทีมกูเก่งเกิน
Headshot. Chain headshot.
นี่ดิ อันนี้ไปดิ headshot ดิเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
Killer.
เฮ้ย
Killer.
เอเละ โดนทีนี่แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วย โอ้โห มันน่าจะตายนะแต่มันไม่ตายเว้ยขอยิ้มบ้างครับพี่ๆนี่ลงไปนอนครับ ไปครับโอ้โหไหวไหมนี่ ไหวไหมนี่กูเนี่ยไหวไหมนี่ เรียบร้อยไม่โดนเลย โดนเลยแต่มันไม่ตายเนี่ยแหละ เนี่ยแหละโอ้ยกำลัง มา
Red team win.
โอ้โหแต่ที่หนึ่งทีมกูตึงเกินไงเขาตึงเกิน อยู่ฝั่งนู้นผมก็คงเละนะครับพูดตามตรงเลยอันนี้พูดจริงอยู่ฝั่ง กลับมาที่ด่านเดิมอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าห้องเดิมหรือเปล่านะกูว่าน่าจะห้องเดิม <laughs> ดูยังไงก็ดูแล้วมันน่าจะห้องเดิม <laughs> ไม่หรอกคนดูตอนนี้คือผมอัดดึกนะแบบโอ้โหมันดึกแล้วอ่ะ
Headshot.
เที่ยงคืนอ่ะมันแบบพูดไงอ่ะมันหาห้องที่แบบเปิดให้ลูกซองเล่นไม่ค่อยได้คนดูแม้แต่ดาบระเบิดเนี่ย
Kill.
โอ้โหหายากเลยแต่ไม่เป็นไรเลยฮะคนดูมันไม่มีปัญหาหรอก เพราะตอนนี้ก็ มันไม่มีปัญหาเรื่องการยิงหรอกแต่กลัวคนดูเบื่อนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวผมจะลองสับแบบนี้นะ เฮ้ยหลบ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 
Double kill.
อุ้ยแป๊บนึงหูเมื่อกี้นิ้วพัน จริงจังเลยเมื่อกี้นิ้วพันนะครับเมื่อกี้กด 3-1 แล้วแบบนิ้วแม่งพันเลย
Triple kill.
เดี๋ยวเอางี้ปะล่ะเนี่ย 3G ก็ได้ครับมาเด้ ยิงเบิร์ดผสมลูกไผ่นี่นะ ออกมาไหมออกมา โอ้ซ้ายแทนนะครับซ้ายออกมาแทน สวย แต่มันลั่นหัวดีนะคุณดู จากใจเลยผมรู้สึกว่ามันลั่น หัวดีจริง เอาไปหมดแล้วตายหมดแล้ว เอา แบ่งผมบ้างพี่ อุ้ยไกลไกลไกลอันนี้แม่ง ระยะเสียเปรียบเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูดู ดูดู
Double kill.
เต็ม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 บอกเลยว่าเต็ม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 
Triple kill.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> เจ็บจะไม่ตาย
Chain killer.
นี่มาเลยมาเลยไม่โดน โอ๊ย ยังงั้น <laughs> เอาละ ฉันขี้เกียจสโคปแล้ว <laughs> กูเบื่อแล้ว FC ใครไม่รู้ขอบคุณไปก่อนตอนนี้นะครับบอกชื่อด้วยเขาหลังบอกชื่อกันด้วยเผื่อมีสตรีมเมอร์คนอื่นเข้ามา
Double kill.
สตรีมเมอร์ PB ก็เยอะนะ
Triple kill.
คลิปรอไหนบอกไปนอน
Chain killer.
เฮ้ยผมไปเล่นนอกรอบมาขอเล่นก่อนอัดคลิปได้ไหมล่ะ
Chain killer.
จะยิงให้เป็นตาลี่เลยเนี่ย ตาลี่ค่ะ จะยิงตาลี่หรอบ้า มันสงสารตาลี่เลยหรอโอ้ โอ้ยเชี่ยแม่งโอ้ ยิงขนาดนั้นยังไม่เข้าอีกเลยทำไมเขาไม่ตายอีกล่ะ นี่บางอาจจะยิงให้เป็นตาลี่เหรอ
Double kill.
อุ้ย คนที่จะยิงให้เป็นตาลี่เขาตายไปซะก่อน มันนี่จะโดนตาลี่ยิงนะครับ หลบเข้ากำแพงก่อนนี้ก็ไม่เอาเดี๋ยวครับ เอาเลยพี่ผมจะตายแล้ว
Triple kill.
หยอกหยอกหยอก แต่กูจะตายจริงนะตอนนี้เหลือ19แล้ว
Chain killer.
เฮ้ยเอาดีปิดจ็อบเลยปะเนี่ย โอ้ โห
Blue team win.
แต่มันลั่นหัวดีนะมันลั่นหัวดี เนี่ยแหละเอาไป เฮ้ยตรงนู้น มาดี มาดีสองควง
Double kill.
อุ้ยเขายิงคนอื่นอยู่อะถ้ายิงกับเรานี่ ผมว่ามันจะมันกว่านี้ไหม <laughs> โอ้ยกระสุนปืนจากไหน โอ้โห อัดเป็นเต็มๆไม่ตายเจอซองซอมบี้ บุ้ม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 ใส่นะครับ นี่ อัดปุ๊บเราอัดกับซองซอมบี้ปุ๊บหนึ่งนัดไม่ตายครับแต่ซองซอมบี้จะสวนเรามาด้วยหนึ่งนัดกันเลยทีเดียวเนี่ยครับผม ไอซองของฉันได้มีที่เดินหน่อยเถอะพวกแก ไม่มีซองตัวนี้ให้เดินเลย
Headshot.
เอ้า
Chain headshot.
กูจะยิงตัว AFK เท่าไหร่ พี่เอากระสุนพี่เอาหัวมาหมกกระสุนทำไม ขำๆนะขำๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเกม PB แต่ว่าแต่ PB นะเกมยิงเกมอื่นก็เหมือนกันแหละ
Headshot.
ทุกเกมนะอะ โอ้ยเรียบร้อย
Protection.
โหขี้โกงนี่
Chain headshot. Chain killer. Chain killer. Headshot. Double kill.
นี่เลยจัดให้
Headshot.
มีตัวบนบ้านตัวหนึ่งนะ ตรงนี้นะ
Double kill. Headshot.
โอ้โห ไม่ต้องเข้าสโคปแม่งยิงอย่างนี้ก็โดนหัว
Chain killer.
โอ้
Headshot.
ย ดีนะยังได้
Headshot.
เอาดิเอาดิ
Helmet protection.
เอาดิสไนด์หรอสไนด์หรอ เอาดิ มันเฟี้ยว ใส่เบนี่นะมันเฟี้ยวดีกว่าซองเรา
Chain headshot.
หัวอะ
Triple kill.
โอ้ไม่ตายยิงตั้งนานไม่ตายเอาดิหรือคุณจะบอกว่าซองผมไม่เฟี้ยวอ่ะ โอ้ย
Double kill. Triple kill.
นี่ ยังไงครับโอ๊ยโอ๊ยจริงเหรอ
Chain killer.
บังอาจมาก เมื่อกี้เราเห็น sniper โอ้โห แม่ง sniper เอ๊ะขัดใจสำหรับคนดำเนินคุณพี่ มาดิโอ้
Blue team win.
แม่งไฮไลท์คนอื่นเราไม่ดูเอ้ไม่ได้ปิดท้าย โอเคพอก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็อัดซะประมาณ เอาละเฮียจะตีหนึ่งแล้วนะครับดึกแล้วนะครับ จะได้ลงคลิปเร็วๆบ้างนะครับง่วงแล้วอยากนอนแล้วนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็อาจจะอัดดึกไปหน่อยนะครับการเล่นก็อาจจะแปลกๆเพราะผมง่วงแล้วนะครับง่วงง่วงง่วงไม่ไหวแล้วพอแล้วก็ดูโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณผู้ชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.